สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว เบื่อกันหรือยัง <laughs> วันนี้ก็จะมาพูดถึงความแตกต่างทางด้านการเรียนการสอนนะคะ ของอเมริกาแล้วก็ที่เมืองไทยข้างนอกมันเลยค่ะ <laughs> คือว่าจะบอกว่ามันแตกต่างกันมาก ตั้งแต่วิธีการแบ่ง high school ละ อย่างบ้านเราอาจจะคิดว่าแบบhigh school ก็ 4 5 6 ใช่ไหมมปลาย แต่ที่อเมริกาเนี่ยเขาแบ่งhigh school คือ 4 ปีก็คือม3ม4ม5ม6อ่ะอันนะเริ่มแรกก็แตกต่างละ ต่อไปก็คือที่อเมริกาไม่มีแบ่งสายอย่างบ้านเราก็จะมีแบ่งเป็น 3 สายใช่ไหมมีสายวิทย์ สายศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องเลือกสายวิทย์เงี้ยก็จะต้องเรียนพวกวิชาวิทยาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์วิชาเลขอะไรมากกว่าสายอื่นๆ แต่ที่อเมริกาเนี่ยคือมันไม่ใช่แบบนั้น คือมันจะไม่แบ่งสายแล้วก็ทุกนักเรียนทุกคนจะต้องเรียนวิชาเหมือนกัน คือเขาจะมีกำหนดว่าก่อนที่นักเรียนจะจบออกไปได้เนี่ย คือจะต้องเรียนวิชาเลขต้องครบกี่ปี แล้วก็ภาษาอังกฤษต้องครบกี่ปี history ต้องครบกี่ปี แล้วเขาก็กำหนดไว้ว่านักเรียนทุกคนต้องเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะอย่างน้อยคนละ1ปี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกัน แล้วก็คือเขาวิธีการเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกปีน้องต้องเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะ คือเขาจะแบ่งว่าโอเคถ้าอยู่ม3เนี่ยเขาก็จะให้ไม่ใช่ ถ้าอยู่ม4อย่างเงี้ยเขาก็จะให้เรียนชีวะอ่ะ1ปี พอขึ้นม5ปุ๊บเขาก็อ่ะ you ไม่ต้องเรียนชีวะละเรียนจบละเรียนเคมีอ่ะแล้วก็พอม6ถึงจะเรียนฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างละปีเท่านั้นคือไม่ได้เรียนเหมือนบ้านเราที่ว่าบ้านเรา5วันน่ะมันจะมีตารางที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยคือ1เทอมเนี่ยจะเรียน 5 วันเหมือนกันหมดเลยนะ คือตั้งแต่เช้าสมมติเริ่มแรกเช้าเรียนภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็คาบต่อไปเรียน history แล้วก็อาจจะเรียนอะไรดีอะชีวะต่อ แล้วก็เรียน แล้วก็อาจจะมี electives เนี่ยที่พี่อยากจะพูดถึงก็คือที่อเมริกาเขาจะมี freedom ให้กับนักเรียนมากกว่าที่เมืองไทย คือที่บ้านเราอาจจะมีให้เลือกแบบชมรม <laughs> ให้เลือกชมรมเองอะไรเงี้ย มันก็วิชาเดียวใช่ไหม แต่ที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกว่าเออ you จะเลือก electives สักหนึ่งคลาสหรือสองหนึ่งคลาสต่อ semester อย่างเงี้ยก็ให้เลือกเอง แล้วก็จะมีแบบหลายอย่างมากเลยที่จะให้น้องเลือกได้ก็คือมีแบบ choir ก็คือร้องเพลงประสานเสียง แล้วก็มี art มี yearbook club อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำหนังสือรุ่นอะไรอย่างเงี้ย สนุกมาก มีหลายอย่าง เดี๋ยวเรื่อง electives พี่จะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ เอาเรื่องเรียนก่อน ก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกวันน้องจะเรียนเหมือนกันหมดเลยภายใน1 semester แล้วก็พอ semester ที่ 2 ก็คือมานั่งคุยกับอาจารย์ใหม่ว่าโอเคอยากจะจัดตารางยังไง แต่ว่าก็คืออย่างที่พี่ว่าคือมันจะเหมือนกัน คือน้องจะเรียนเหมือนกันหมดทุกวันนะคะ มันจะไม่เหมือนที่เมืองไทย ไม่แน่ใจว่าเข้าใจกันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็leave comment ไว้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะพยายามมาตอบคำถาม ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยชัดเจนก็บอก แล้วเดี๋ยวจะพยายามอธิบายใหม่แล้วกัน <laughs> คิดว่าคงช่วยได้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนาะ แค่นี้นะ บ๊ายบาย